อุปกรณ์มาขออุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยสีส้มๆ สีเหลืองเหลืองส้มๆอุปกรณ์ด้านบนตรงนี้มีไว้ในการลงเรือเพื่อความปลอดภัยหากเกิดเหตุนะครับ ฉุกเฉินก็ใช้อุปกรณ์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ พี่น้องลงแล้วเรือเนี่ยเขาจะไป รับพี่น้องประชาชนตามรอบแบบนี้ ดูหน้านี้ครับพี่น้อง ตารางเดินเรือเนี่ย นะครับจันทร์ถึงศุกร์ นะครับยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะครับเริ่มรอบแรก6 โมง ที่ท่ามีนบุรี6 โมงที่ท่าวัดศรีบุญเรืองนะครับไล่เรียงกันไปคุณน้องเวียก็จะไปทำงานทัน นะครับลองลงเรือลำนี้ไป นะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่จะไปต่อขยายจากวัดศรีบุญเรืองเนี่ยไปท่าที่มีนบุรีนะครับ ก็จะไล่กันไปมาทุกๆ15 นาทีนะครับจนถึง9 โมง และวัดศรีบุญเรืองเนี่ยนะครับในรอบเย็นไปท่ามีนบุรีเนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่4 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งไปจนถึงทุ่มครึ่งนะฮะส่วนเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ตั้งแต่6 โมงนะฮะ6 โมงครึ่ง จะแตกต่างคือเสาร์อาทิตย์จะมาทุกครึ่งชั่วโมงวันธรรมดาจะมาทุกๆ15 นาทีนะครับไล่เรียงกันไปแบบนี้โอเคนะครับนี่คือเวลาในการให้บริการ โครงการนี้นั้นนะครับเป็นทดลองเดินเรือเนี่ยตั้งใจทำไปทดลองไปจนถึงวันที่13 สิงหาคมนะครับตั้งแต่15 มกราแล้วคือระยะเวลาเนี่ย7 เดือนนะครับเพื่อที่จะให้บริการพี่น้องประชาชน ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น พี่น้องประชาชน จะช่วยโครงการนี้ วันนี้พี่น้องประชาชน ไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่ขออนุญาตรบกวนพี่น้องใช้บริการเรือ และ หาข้อบกพร่อง นะครับแล้วก็นำข้อบกพร่องไปบอกกับทางหน่วยงานอย่างที่ผมกราบเรียน ถ้าพี่น้องใช้บริการเรือกันเยอะๆ ผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับพี่ คนใช้เยอะมันจะเกิดเป็นหน้าเป็นตาของการท่องเที่ยวเมื่อเกิดเป็นหน้าเป็นตาการท่องเที่ยวความสนใจสื่อมวลชนเข้ามาขยงขยะหมาเน่าสองตัวมันจะหายไป เพราะว่ามันมีการกระตุ้นมันมีการตื่นตัวแต่ถ้าโครงการเข้ามาพี่น้องไม่ใช้ มันก็ทำให้โครงการเนี่ยไม่เกิดอันนี้ว่ากันตรงๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้อยากให้พี่น้องครับเรามีข่าวดีมาเราก็มาแจ้งให้และเปิดใจในการรับฟังปัญหาของพี่น้องดังนั้นหากพี่น้องมีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรสามารถบอกได้ผมจะขออนุญาตปิดการเสวนานี้ด้วยการฟังนะครับท่านประธานชุมชนในฐานะของตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องแล้วก็น้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับ เชิญประธานชุมชนทางด้านนี้ครับ
การเสวนาวันนี้ก็เพื่อจะหาข้อสรุปว่า ตามความคิดของผมนั่นคืออาจจะโครงการนี้จะไปต่อหรือว่าจะหยุดโครงการ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นให้พี่น้องประชาชนได้เสนอความคิดเห็นนะครับในส่วน กับความรู้สึกของผมนะฮะ ก็ ปัญหานะครับปัญหาก็คือเวลานี้ก็คือเกี่ยวกับจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการเนี่ยนะครับตอนนี้ เราให้บริการตั้งแต่9โมงเช้านะครับไปถึงตั้งแต่6โมงเช้าไปถึง9โมงเช้านะครับแล้วก็หยุดบริการแล้วก็ไปบริการอีกทีก็คือ4โมงเย็นไปถึงประมาณเวลา ทุ่มครึ่งนะครับ ปัญหาก็คือว่าเราก็รู้เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นแต่ช่วงกลางวันนี่เราไม่รู้ว่าจะมีประชาชนนี่มาใช้บริการหรือไม่เพราะเราไม่ได้ทดลองในช่วงนี้เพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะก็คืออยากจะให้มีการทดลองในช่วงเวลาที่เราเว้นไปเนี่ยว่าเราจะมีประชาชนมาใช้บริการหรือไม่นะครับโครงการนี้จะได้สมบูรณ์ในส่วนที่มันขาดหายไปนะครับหากว่าเราได้ลองแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่าเราจะโครงการของเราเนี่ยจะสมบูรณ์หรือไม่นะครับในส่วนของความปลอดภัย นะครับในการใช้ท่าเรือต่างๆนะครับท่าเรือนะครับฝั่ง รามคำแหงตั้งแต่วัดศรีบุญเรืองไปถึงมินบุรีเรามีแค่4ท่า ซึ่งเป็นระยะทางที่นับเป็น10กิโล เรามีแค่4ท่า ผมว่ามันน้อยเกินไปควรจะเพิ่มเพราะว่าถนนรามคำแหงนี่มันมีหมู่บ้านจำนวนมากนะครับก็ไปหาช่องทางดูว่าช่องทางไหนนะครับที่จะเดินทางลงมาใช้บริการทางเรือได้นะครับก็ฝากท่านวสันต์มีวงไปนะฮะว่าท่านควรจะพิจารณาเพิ่มท่าเรือในส่วนของอยู่ที่ฝั่งริมรามคำแหง ส่วนฝั่งเสรีไทยเนี่ยเรามีประมาณ10ท่า ซึ่งเป็นจำนวนที่มากพอสมควร นะครับแต่ปัญหามันมีอยู่ว่าที่ประชาชนมาใช้น้อยก็เนื่องจากว่า ความแออัดของการจราจรตั้งแต่มีนบุรีมาถึงบางกะปิเนี่ยมันสะดวกมากนะครับมันจะติดแค่บริเวณแยกนิด้าเท่านั้นเองนะครับคนที่จะลงเนี่ยหากว่าตอนนี้บริการฟรีเนี่ยยังมีคนใช้บริการอยู่หากว่า ท่านเก็บเงินนะครับเก็บเงินเวลานั้นถ้าเกิดว่าท่านใช้จริงแล้วเก็บสตางค์เนี่ยก็ต้องไปพิจารณาที่เรื่องค่าโดยสารด้วยระหว่างเขาใช้รถกับใช้เรือเนี่ยนะครับเขาจะแบบไหนเขาจะคุ้มค่ากว่ากัน
เข้าใจครับเดี๋ยวเรามีเอกสารเราจะถามเรื่องของการประเมินค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับในการใช้ท่าเรือเวลานี้นะครับสองฝั่งคลองนะครับตั้งแต่บางกะปินะครับผมมั่นใจว่ามันเกือบไปถึงมินบุรีนะฮะที่มันไม่มีแสงสว่างเลยนะครับหลังจากท่าน ทำเขื่อนแล้วนะครับสองฝั่งคลองนะครับสองฝั่งคลองแสนแสบมีเขื่อนแล้วท่านติด กระแสไฟฟ้าแล้วติดดวงไฟแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้ามา แค่ทดลองเท่านั้นหลังจากผ่านการทดลองว่าไฟฟ้าติดแล้ว ท่านก็ดับตลอดเลยเวลานี้สองฝั่งคลองไม่มีกระแสไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างในท่าเรือ
ตอนนี้เลยนะ
ใช่ครับ
โอเค
ตามท่าเรือไม่มีแสงสว่างคนที่ไปรอนะครับหลังจาก6 โมงเย็นไปแล้วก็จะต้อง เสี่ยงภัยอันตรายพอสมควรนะครับเพราะว่า เช่นถ้าพร้อมมิตรเนี่ยมันอยู่ใต้สะพานตรงนั้นจะเปลี่ยวมากนะตอนกลางคืนนะครับท่าพร้อมมิตรแล้วก็ท่าที่สองนะครับท่าตรงข้ามกับวัดพิชัยนะครับเมื่อตอนกลางคืนมืดแล้วไม่มีไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ
ดีครับ
ก็ มันก็หาคนที่จะไปใช้บริการก็ค่อนข้างจะยากหรือว่ามีเนี่ยเขาจำเป็นจริงๆก็ถึงจะไปรอนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้สำรวจนะครับกระแสไฟฟ้านะครับ สองริมฝั่งคลองแสนแสบเนี่ยนะครับให้ท่านช่วยทำให้มันมีแสงสว่างเพื่อพี่น้องจะได้มาใช้บริการ นะครับเรือนะครับในตอนที่มืดค่ำแล้วนะครับก็ฝากท่าน
ดีครับ ต่อเลยครับ
วสันต์มีวงไปนะฮะนะครับ ก็ ส่วนท่านจะทำเป็นการท่องเที่ยว นะครับ ท่านช่วยมีแผนหน่อยนะครับแผนว่าจะทำอย่างไรให้คลองแสนแสบของเราเนี่ยนะครับเรื่องน้ำเนี่ยให้มันมีคุณภาพมากกว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยบางช่วงมันจะมีกลิ่นเหม็นมากนะครับแล้วมันจะดำด้วยหากว่าเราต้องการให้คนต่างชาตินะครับได้มาท่องเที่ยวนะครับในโครงการเอาเรือในคลองแสนแสบในส่วนต่อขยายเนี่ยนะครับท่านจะต้องมีโครงการนะครับที่จะพัฒนาคุณภาพน้ำในคลองแสนแสบ ให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับเพราะจะได้เป็นที่เป็นแหล่งดึงดูดที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการก่อนที่เขาจะขึ้นเครื่องบินไปสุวรรณภูมิตามที่ท่านวิทยากรท่านว่า
ดีครับ ดีครับ
นะครับก็คงจะฝากปัญหา
เดี๋ยวนิดนึงฮะ
นะครับท่านไว้
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นการพูดในเรื่องของการสรุปปัญหาแล้วขอฝากไปยังท่านวสันต์มีวงศ์ในฐานะ
ครับผม
ท่านเป็นที่ปรึกษาท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านเป็นประธานโครงการในกรุงเทพฝั่งตะวันออกคือโครงการนี้โดยตรงเลยนะครับทีนี้มามุมนี้ผมขออนุญาตถ่ายเพิ่มเติม
ครับ ครับครับ ครับผม
ผมขอเรียนถามท่านในฐานะประธานชุมชนนะครับของพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้มาร่วมเสวนากับเราเนี่ย
สถานที่เรา ทำอยู่เวลานี้นะครับ เราจุดประสงค์นี่นะครับเราเคยหวังว่าเราจะได้ประโยชน์จากการที่เรือวิ่งในคลองแสนแสบนะครับแล้วก็มีท่าเมื่อก่อนทางกทมแจ้งว่าจะมีท่าขึ้นที่วัดพิชัย นะครับขึ้นที่วัดพิชัยเราก็มีการรองรับโดยตลาดเช้าของเราเนี่ยตลาดเช้าเริ่มปากทางวัดพิชัยเรามีตลาดเช้าตอนเช้านะครับสิ่งที่เราหวังจากเรือที่วิ่งมาแล้วก็ประชาชนที่ใช้บริการแล้วขึ้นเรือที่หน้าวัดพิชัยเนี่ยนะครับ เมื่อเขาเดินผ่านไปผ่านมาขึ้นลงเนี่ยสะดวกก็คือว่าไม่ต้องนั่งรถติดไปที่บางกะปิ
ครับ
นะครับมาลงที่ เสรีไทยวัดพิชัยแล้วก็เดินมาลงเรือที่นี่นะครับก็จะได้รับความสะดวกสบายไม่ต้องคือจะเสียใช้เวลาน้อยที่จะเดินไปทางไปถึงวัดศรีบุญเรืองเพราะแยกเสรีไทยมันถนนติดรถมันติดมากนะครับก็ลงตรงนี้เนี่ยเราก็เพื่อเตรียมความพร้อมไว้แล้วเนี่ยเราก็มีตลาดเช้าแล้วคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับเมื่อขึ้นลงก็มีโอกาสที่จะได้มาซื้อหา นะครับของกินของใช้
ครับ
นะครับเศรษฐกิจเราก็จะได้ด้วยในส่วนนี้แต่ว่าเราไม่ได้เนื่องจากว่าเรือท่าเรือของเราเนี่ยมันไม่ขึ้นที่หน้าวัด
อืม ครับ
มันไปขึ้นตรงข้าม
โอเค
คนก็ไม่มาใช้บริการ
ครับ
นะครับ ก็เราก็เลยส่วนนั้นเราหวังว่าโอกาสข้างหน้าเนี่ยเราคงจะได้ท่าเรือมาอยู่ฝั่งตรงนี้
ครับ
ฝั่งหน้าวัดของเราแล้วก็เราจะได้มีประชาชนจะได้มีส่วน
เข้าใจ มันสะดวกขึ้น
ใช่ครับ
โอเคครับเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็คงจะฝากไว้เท่านี้หากว่าท่านมีอะไรสอบถามเราก็อาจจะ
เท่านี้
อธิบายให้ฟังเข้าใจ
ได้ครับ เคลียร์ครับ
โอเคครับก็
ขอบคุณครับ วันนี้นะครับเราขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านมากแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตแล้วอยากจะนำตรงนี้เป็นข้อคิดแล้วก็อยากจะนำตรงนี้ไปนำไปสู่การพัฒนาต่อไปเรื่องของท่านสำคัญเท่าเทียมกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่และจะส่งถึงท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรอย่างแน่นอนครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพร่างกายพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนามีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ